ไปห้าสี่สามสอง
อ่ะอ่ะเธอ
ครับ
สิ้นสุดการรอคอยได้มาเจอแฟนๆแล้ววันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นก่อนเลย เพราะว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเออเกมรู้สึกว่าคุยกันว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งใช่ไหมเพราะว่าเออครั้งนี้ทำไมมันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเตรียมมามันทำให้เราแบบอยากที่จะโชว์ให้แฟนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเต็มที่กับมันมาก
อืม อืมครั้งนี้ ครับ อืม
มันก็อาจจะทำให้เราแบบตื่นเต้นขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบว่าเป็น
อืม
fan meet ที่ครั้งที่สองปะถ้าไม่ใช่เป็น Virtual Live ครั้งแรกที่ของของ Earth Mix อันนี้คือครั้งที่สองอ๋อมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วก็ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นวันของแฟนคลับเป็นด้อมเราวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันแบบแบบตัวต่อตัวเป็นครั้งแรกมันก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นจริงเป็นครั้งแรกที่มือเย็นตั้งแต่ตอนมา
ใช่ครับ
run through แล้วก็ยังมือเย็นจนถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการแสดงในวันนี้ครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญครับ
เอาเลยค่ะพี่เอิร์ธเอาเลย
ที่สำคัญมันเป็นจี
อืม
เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok ครั้งแรกด้วย
อืม
แล้วก็วันแรก
ใช่
ก็ยิ่งตื่นเต้นเลยเพราะเป็นตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออต้องต้องต้องทำให้มันดีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จริงฮะ จริงครับ เป็นแบบโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
<laughs>
ครั้งแรก
ครับ
เวลาการคิดโชว์การเตรียมโชว์นี่มันยิ่ง
เออ
อ่า
กดดันไหมคะเพราะว่าเราก็แบบ
เป็นโชว์เปิด
โอ้สุดๆ
เปิดเลย
จริง เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราตั้งใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็โชว์อย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเรามีการคิดว่าจะเอาเพลงอะไรมาโชว์ให้แฟนคลับได้เห็นดีอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วพอเราได้ซ้อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราเฮ้ยมันจะมันจะดีไหมแฟนคลับจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อยาก เออ อืม ใช่ แต่เราก็พยายามทำให้โชว์ของเรามันกลมที่สุดให้มันมีทุกรสชาติที่มันจะสามารถทำได้ว่าจะเป็นซึ้งสนุกดราม่าโรแมนติกเนี่ยก็วันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากันคะ
อะไรนะฮะ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากัน
น่าจะเต้นแหละจริงๆ <laughs> เพราะว่าเราคนเราก็จะมีคนที่จับจังหวะแม่นเช่นพี่เอิร์ธ
อ่า
อ่า แล้วคนจับจังหวะไม่ได้อย่างผม เออก็เลยแบบมีความแต่เราก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเต็มที่เพื่อจะ
ตั้งใจตั้งใจครับผม
โชว์ให้ทุกคนได้ดูวันนี้ครับ
ครับ
แต่มิกซ้อมเยอะไหมคะในเรื่องของการเต้น
โอ้โ
ความที่มาเต้นไลฟ์
โอ้โห
ห
พี่เอิร์ธถึงกับพูหูเลยอ่ะ
ก็
โอ้โห
อ่ะ
ใช่
ก็คือหมดเวลาซ้อมก็ขอซ้อมต่อ
ใช่ใครใครว่างกับมิกมาซ้อมต่อเอิร์ธมาซ้อม
เออ
ขอขอ
ต่อเพราะว่าเราอยากให้มันเป๊ะที่สุดแล้วก็อยากให้มันพร้อมที่สุดนะครับใช่
ขอต่อ อืม
ค่ะ
ตอนนี้พร้อมตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ
แต่ถ้าก็ก็พร้อมแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดเต้นผิดก็ก็เป็นอย่าว่ากัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว จอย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 ใช่
จอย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 
แต่แต่ความน่ารักของเอิร์ธมีคือความเป็นวาไรตี้นิดๆมีเฮฮาอะไรอย่างนี้ในนี้จะจัดเต็มด้วยไหมคะ
ครับ โอ้ต้องรอดู
เออ
จัดเต็มแน่นอนจริงๆเพราะว่านั่นแหละสิ่งที่เราตื่นเต้นคือเป็นสิ่งที่เอิร์ธไม่เคยทำแต่มิกอาจจะเคยทำแล้วแล้วก็มีบางมุมที่มิกรู้สึกว่าอันเนี้ยผมไม่เคยทำใน
ค่ะ
อืม
ที่ไหนอะมิกก็ทุกคนอาจจะเห็นว่ามิกในมุมมองอีกอย่างหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อาจจะเป็นบางโชว์ที่เรายังไม่เคยโชว์ที่นี่
ใช่
แล้วก็เป็นหลาย
ใช่ครับ
ๆ โชว์ที่ผมคิดว่าคนน่าจะดูและ enjoy กับมัน ไม่ว่าจะเป็นของทั้งโชว์ของมิกเองแล้วก็โชว์ของพี่เอิร์ธเองครับ
ครับ
จะร้องไห้ไหมคะมีน้ำตา
ครับผม อุ้ยต้องรอดู
เออไม่รู้
ไม่รู้
สองคนเป็นได้ช่วยกันคิดโชว์ไหมทั้งสองคนมีส่วนร่วมในการคิดโชว์นี้
<laughs> จริงๆอ่ะทุกเพลงทุกโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะได้ช่วยกันอยู่แล้ว เราได้ช่วยกันเลือกเพลงแล้วก็
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นธีมของของแฟนแฟนมีตในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
มันจะอลังการแค่ไหนเธอ
เฮ้ยแกเราพูดได้เหรอ
เกินเกินเกิน
<laughs>
เกิดเกิดนิด
เกินนิดนึง
ไอ้ก่อนอ่ะอ่ะพี่เอิร์ธมา
นึงนิดนึง
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> ถ้าเราพูดเวอร์ไปก็จะ
เอาเป็นว่าเราทั้งสองคนอ่ะตั้งใจมากแล้วก็โชว์ในวันนี้มันผมว่าถ้าใครได้ดูมันจะเห็นว่า
<laughs> ก็จะดูไม่ดี ครับ
เออมันมีทุก
เออ
ทุกเขาเรียกว่าทุกรสทุกรสชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
เอ่อถูกลงเอ่อครับผม
แอบเห็นเมื่อกี้แฟนๆมีต่างชาติเยอะมากทั้งไทยจีนทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะเขาเดินทางมาเพื่อดูคุณวันนี้เลย
โอ้โหซึ้งซึ้งมากเพราะว่าทั้งอ่ะ
อ่า
ค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางค่าที่พักอันเนี้ยคือต้องยอมใจเขาจริงๆที่เขา
อืม ใช่ อืม
แบบรักเราขนาดไหนถึงได้บินมาถึงประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ฮะใช่ใช่รวมถึงคนไทยด้วยนะที่แบบอยู่ต่างจังหวัด่เอยหรือว่าคนที่อยู่กรุงเทพ
อืม ใช นั่งรถเมล์มานั่งรถสองแถวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหเพราะฉะนั้นเราแบบรู้สึกว่าเราจะมาอ่อนปวกเปียกไม่ได้ไง
แบบ ใช่ทุกคน อืม เออ
เราต้องเต็มที่ใช่
เจอเลย
เจอเลยเจอแน่จริง
ตอนนี้มีความกังวลอะไรอยู่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อื้อหือเหงื่อออก <laughs> ดู
แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยมันแต่วันนี้มันกดดันจริงๆมันมีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกอะแบบวันนี้มันตื่นเต้นมากๆแล้วก็
เหงื่อออกมือ ใช่
เออนั่นแหละ
อืม
มีมีการแบบว่าผัดกันใครจำสคริปต์ใครจำ
ฮะ
blocking ไหม
อ่า
เออมันต้องมีหลุดแน่นอน
อืม อุ้ย
ถ้าเป็นไปได้เราจะหลุดให้น้อยที่สุด
เออใช่
นี้ดีกว่าอ่า จะถามว่าทุกที่ก็หลุดไหมหลุด
<laughs> แต่ว่าไปต่อเออไปต่อไปต่อ
<laughs> ไปต่อครับอืม
ต้องต้องมีต้องมีแชร์กับผู้อื่นๆไหมคะที่เขาจะต้องตามเรามาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าวัน
เออ
เราต้องแบบ
อื่นๆอ่ะ
สร้างมาตรฐานสูงไว้ให้แบบน้องๆ
เออ
เออ
นี่ไงนี่แหละมันคือความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นขอ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความหวังของหมู่บ้านเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นตัวเปิดเป็นคู่แรก
นี่ไง ใช เออ
เออเราก็เลยยิ่งต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ความผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้อง
อืม
enjoy กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ครับ
อย่างคู่อื่นเขามีส่งกำลังใจอะไรมาให้เราก่อนไหมคะหรือมีคำ
อ่ะ
นี
พูดอะไร
่
มีมีมี
ให้เราไหมเขาว่ายังไงบ้าง
กำลังใจหรือการทับถม
จริงเออ
เขาเขาทับถมเราไหมหรืออะไรยังไง
เขาไม่ทับถมเขาแต่ว่าเขาก็คือแบบว่าเออแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจแต่วันนี้เฟิร์สเขาตังมาด้วย
อืม เออ
ใช่
แล้ว
เขาแอบเขาแอบมาดูโชว์
ฮะ
เออ
ก่อนหรือเปล่า
มาดู
เขาบอกเขาแบบไม่กล้าดูแล้วก็เขาเขาเราดูวันนี้วัน
เออ
ใช่เขารอดูวันนี้วันเดียวเลย
วันวันเดียวเลยใช่ซึ่งก็เหมือนกันพรุ่งนี้เอิร์ธมิกก็ไปดูเปิดเขาตังเหมือนกันแล้วก็จะจะ
เออ
ใช่
ดูคู่คู่ต่อไปเหมือนกัน
ใช
แล้ว
่
ครับ
ก็ไปขิงกันเอง
อุ้ยเราไม่ขิงหรอกตอนเนี้ย
ไม่กล้าขิงนะสิ
เออแล้ว
ไม่แต่พอพอเป็นคู่เปิดคนคาดหวังว่าเปิดใหญ่
ฮะ
อ่า
เออ
อุ้ย
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง เรา
normal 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 มัน normal ดีกว่าเออ
เออ
ได้ข่าวว่าโชว์ของแต่ละคู่คือไม่มีใครยอมให้ใครรู้เลยว่าใครจะโชว์อะไรตอนที่ list รายชื่อโชว์
ไม่มีเลย
ไม่มีคือ
เออ
ไม่มีเลย
เราไม่รู้เลยว่าแบบของใครโชว์ของใครเพราะ
แล้วเราจะไม่รู้กันเองไหม
อืม
เออเออ
ฮะ
เกือบไม่รู้แล้วครับ
เออ
เออ
<laughs> ก็ตอนแรกอ่ะเราอ่ะก็อยากจะไปดูคู่ของเขาอะไรเงี้ยแต่
อืม
แต่รู้สึกว่าเออเราคุยกันว่าเอ้ยถ้าเราไปดูคู่ของเขามันจะเกิดเป็นการเปรียบเทียบ
เออ
เออเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
เออ
เราทำของเราให้ดีที่สุดก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปดูคู่คนอื่นเวลาเวลาตอนซ้อมอะนะอะไรเงี้ย
อืมใช่ อืม
เออ
อืม
ใช่
อ่ะมีอะไรจะพูดขิงกับเขาไว้ก่อนเลยไหมว่าแบบวันเนี้
อืม
ไม่ไม่
ยเราเปิดแล้วนะ
ขอเป็นให้กำลังใจดีกว่าเนาะเออก็
โอ้
สู้ๆนะครับทุกคน
สู้ๆนะครับ
เราก็สู้เหมือนกัน
เออ
ใช่เดี๋ยวพี่จะสู้วันนี้พี่จะสู้เต็มที่ครับแม้ว่าเหงื่อจะออกมือขนาดไหนพี่ก็จะ
อืม อืม
ร้องเพลงให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เต้นให้ได้พร้อมที่สุดครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวถึงตามน้องพี่จะคอยดูอยู่ไม่ห่างเลยครับ
<laughs>
แล้วเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันหน่อยไหมคะ
คือขอหายใจก่อน ไม่หมายถึงว่าเจ๊งปะ
ไม่สุดท้ายแล้วเราคือคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคือคนที่ซ้อมก็ซ้อมด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือคนที่ส่งกำลังใจให้กันตลอดไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าวันนี้จะโชว์ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เอิร์ธแล้วผมมั่นใจว่าพี่เอิร์ธก็จะเป็นกำลังใจให้ผมใช่ไหม
ครับ อืม อืม อืมบอกเลยว่าแฟนมีตครั้งเนี้ยมาทำรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกหรือปะที่ทำให้เอิร์ทมิกอะทะเลาะกันน้อยลง
โอ้โห
แทบจะไม่ทะเลาะเลยแทบจะไม่ทะเลาะเลยจริงๆ
โอ้โห แกก็ official เกิน
<laughs> เพราะว่าปกติอ่ะ
ปกติทะเลาะอะไรกัน
ใช่ปกติที่ผ่านมาคือไม่ว่าเรื่อง
แบบ
blocking เรื่องเพลงเรื่องเต้นอะไรเงี้ยเฮ้ยมีเอาเนี้ยนี้เฮ้ยเอิร์ธเอาอันนี้สิบอกไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยแต่เถียงกันตลอดแต่ว่า
walking เพลงเอ่ย เออ เออเออเออ
fan meet ครั้งเนี้ยคือเรา
ร่วมแรงร่วมใจ
เออเรื่องใจ
สมณฉันท์รังสิต
ใช่
แล้วแล้วมีทะเลาะไหมอย่างอะไรอย่างครั้งนี้มีไหมหรือไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลยเรื่องเพลงอ่ะทุกคนแบบเอิร์ธกับมิกคือเห็นตรงตามกันหมดใช่
ไม่มีเลยไม่มีเลย เออครั้งนี้แบบว่าไม่มีแบบ conflict เรื่องเพลงเรื่องอะไรเลยอ่ะเออ
ใช่ครับ
แสดงว่าแนวเพลงที่เลือกมาก็คือตรงกันเลย
อ่ะตรงกันแน่นอน
ตรงตรงรอบนี้ตรงมากอืม
ใช่ครับ
ถือเป็นการงานสมานฉันท์กันสองคน
เป็นแนวเพลงเป็น
โอ้โหอยากจุดพลุอ่ะพูดตรง
สมานฉันท์ <laughs>
แค่ทางนี้หรือเปล่า
เออบอกแบบเป็นครั้งแรกที่แบบลงล็อกกันจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ทั้งเรื่องเพลงเรื่องท่าเต้นแล้วก็เรื่อง blocking เนี่ยทุกคนแบบช่วยกันปกติแล้วแบบเอ้ยผิดผิดเอ้ยเอิร์ธผิดเอ้ยมิกผิดอะไรเงี้ยจะโทษไปโทษมาแต่ครั้งนี้คือว่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูก็ผิดเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ต่างคนต่างผิด
อย่าง part ของเราแล้วมี
ใช่ ครับ
เราเน้น part อะไรมีเซ็กซี่ไหมหรือว่าเป็นความน่ารักเป็น
เซ็กซี่ไหม
อ่ะ
moment
อ่ะอย่างที่บอกอย่างที่มิกบอกครบรถ
วันนี้มีครบทุกอย่างที่ทุกคนแบบว่าไออยากเห็นเนี้ยรับรับรองว่ารอบนี้ครบจริง
เออ ใช่ครับ
เราเคยเห็นพี่เอิร์ธเซ็กซี่แล้วเราจะเห็นมิกเซ็กซี่ในคอนนี้ปะแบบสายน้ำโปรยลงมาแล้วก็
ครับ เดี๋ยวนะอันนั้นต้องคอนเสิร์ตป้าสายน้ำ
ๆเอา
สเกลน่าจะใหญ่กว่าดีป่ะ
แต่แต่มีเซ็กซี่แน่นอน
อ่า
หมาย
ครับ
ผม
ถึงพี่เอิร์ธเซ็กซี่หรือมิกเซ็กซี่
ผม inner เซ็กซี่เลย
<laughs> ถ้าเต้นค่อยว่ากันนี้เหรอ
<laughs> เซ็กซี่
อ่ะแล้ว ถ้าเกิดให้แบบเป็นพริก
เซ็กซี่เซ็กซี่
ฮะ
เป็นกี่เม็ดดีสำหรับคู่เราเออขิงไว้
เออ
อ๋อ
โอ้โห
ก่อนเลยนะเออ
โอ้ย
ผมของผมนะเม็ดเดียวแต่เป็นแต่เป็น
อืม
เม็ดใหญ่ก็
พริกใช่เป็นพริกที่
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
เผ็ดที่สุด
เออ
เออ ก็ว่าไปเรื่อย
เดี๋ยวคนรอดูแล้วนะว่าเผ็ดยังไง
เอออ่ะคาดหวังนะบอกก่อน
คาดหวังจะไม่
สร้างความคาดหวังแล้ว
อ่ะที่พูดมาทั้งหมดก็ขิงอยู่นะ
อุ๊ย
ฮะ
ที่พูดมาทั้งหมดก็
เบาเบาเบาๆเบาๆไม่ไม่ได้ขิงคู่อื่นขิงขิงกันเองเนี่ยแหละ
เบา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 
<laughs> ถ้าเธอสวย
ๆ <laughs> ฉันก็สวยกว่า
ฉันก็จะสวยกว่า
ถ้าจริงๆขึ้น fan meet หรือขึ้นอะไรแบบนี้มาเยอะแล้ว มันยังตื่นเต้นนับเหมือน
ครับ
moment เดิม
หุย ผมว่ายิ่ง
ตื่นเต้นอืม
ยิ่งทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรแบบนี้มากขึ้นอ่ะมันเหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าเหมือนกดแอบกดดันตัวเองอะยอมรับเลยว่าแอบกดดันตัวเองมันเหมือนเราต้องสร้างมาตรฐานที่มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็
ครับ
มันเป็นครั้งแรกของเราเลยมั้งที่มันเป็นสดๆแบบสองคนใช่สองคนด้วยสองคนเรากับพี่เอิร์ธต้องเป็นคนที่โฮการโชว์ครั้งนี้แบบสองคนจริงๆผมว่ามันเป็นการที่เราต้องใช้ใจและก็ใจแบบสู้ด้วยกันมาก
แบบ face to face อืมใช่ครับ
ๆอืมพี่เอิร์ธล่ะคะ ตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมคะ
ตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมโอ้ผมอยู่ในวงการมาเกือบเจ็ดปีแล้วอะใช่ได้ผมขึ้นเวทีมาหลายเวทีแล้วแต่ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าถามตัวเองตลอดว่าทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้แล้วมือ
ๆอืม อืม อืม เออจริงรอบนี้ตื่นเต้นมาก
เหงื่อออกมือแบบใจสั่นอย่างเงี้ยเวลาแบบขึ้นเวทีอะไรเงี้ย คำตอบก็คือ เราตั้งใจ
อืม
แล้วก็มีความกดดันเพราะว่าเป็น คู่เปิดด้วยเออจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
ทำให้ดีที่สุดละกันทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากอยากบอกอะไร
ไม่กดดันตัวเอง
อยากบอกอะไรกับแฟนไทยกับ inter fan ที่มาดูกับเราวันนี้ไหม
โปรดมาเยี่ยมที่เมืองไทยของฉัน อ่ะจะบอกแล้ว
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า speak English you know
อ่ะโอเคโอเคเลยแก
<laughs> เธอพูดได้เธอเชื่อ
ก็
อ่ะ
thank you <laughs> ก็
ขายขำมาก ขายขำเหรอ
ไม่ได้ขายขำ
แต่ละอยู่ในสายเลือดครับไม่ได้ขาย
ใช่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 
หล่อด้วยตลกด้วย
อันแน่
แน่
ครับ ก็ก็ ขอบคุณทุกคนที่ support Earth Mix นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเชียร์คู่อื่นด้วยนะผมมีมี
อื ม ครับ ใช่
มีวันที่ยี่สิบสองคือคือวันนี้หนึ่งทุ่มของ Earth Mix นะครับก็ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ครับผม
อืม ใช่ถ้าเกิดใครยังยังไม่มีบัตรเราก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับแล้วก็เรายังมี
ใช่
live streaming ด้วยเออใครที่แบบเออเราไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่าน
ใช่แล้วฮะ
live streaming นะครับผม
ใช่แล้วครับ
ขออัปเดตเรื่องงานแสดงนิดนึงค่ะทั้งคู่เลยตอนนี้มีงานแสดงอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ฮะ
อืมตอนนี้มิกมี on air อยู่
อ่า อ่าจบแล้วจบแล้วจบแล้วครับผมเพิ่งจบไป
ก็จบแล้ว เพิ่งจบไป
The Jungle ครับผมแล้วถามว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้ไหม ก็บอกไม่ได้อยู่ดี <laughs> ก็ฝากติดตามใช่ฮะ
ต้องรอติดตามใช่
แต่มีแน่นอนใช่ไหม
ฮะ แต่มันบอก
ใบได้ไหมแอบใบเป็นท่าทางได้ไหมแบบแฟนๆจะได้รอดู
อ่ะเอิร์ธบายสิ
แกก็ยากเลยทีนี้
เออยากเลยทีนี้
ครับมีมีมีไหมมีไหมอ่ะมี
เอาเป็นว่า เอา เราติดตามแล้วกันเออเรา
เออ
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
ติดตามเราติดตาม
พยักหน้าด้วย
เนี่ยแกแกกดดันเราตลอดเลย
เอางี้เอาเอาคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออ
เออคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะมี fan fest ที่ญี่ปุ่น
ใช่
ฮะ
เมืองอะไรครับมิก
โยโกฮาม่าครับผม
โยโกฮาม่าครับผมซึ่งจะไปโอ้โหกันหลายหลายคนมากหลายท่านมาก
หลากหลาย
หลักหลักล้านเลยเหรอ
สิบแปดสิบแปดคน
สิบแปดท่านสิบแปดคน
โอ้โห
คนกันไปทั้งบริษัท เยอะจริงๆครับก็ฝากติดตามด้วยนะผม fan fest ที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่แล
ควา
้ว
ก็
มพร้อมเป็นถึงไหนแล้ว ความพร้อมเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง พร้อมอันนู้น
อ๋ออ๋ออันนู้นอันนู้น
อ๋ออันนู้นอันนู้น
อ๋อ
ยังเลย
ยังเลยแต่ว่าแต่ว่าเราเรามี
ยังเลย
เดี๋ยวเคลียร์วันนี้ก่อนเนาะเคลียร์วันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ยัง
เอาเอา
ค่อยไปพูดคุยกัน
ขอแบบแก้ทีละปอก
ก็เห็นปอก
ต้องใช้คำว่าแก้นะ เขาเอาทีละปอกก่อน
ใช
ช่วง่วันไหมคะเพราะเผื่อแฟนๆไทยอยากตามไป
อ๋อ
ฮะ
มี
มีอะไรนะ
มีมีช่วงวันไหมฮะ
ประมาณช่วงไหนคุณแม่เผื่อจะได้แบบแฟนๆได้เตรียมได้เตรียม
ช่วงไหนนะที่โยโกฮาม่า
ที่ญี่ปุ่น
ต้นปี
เดี๋ยวคนนี้เขาจะจองตั๋วแล้ว
เอางี้
ไปญี่ปุ่น
ว่าจริงเหรอ
เอาอย่างนี้แล้วกันฝากถึงแฟนๆที่แบบเตรียมเก็บเงินตอนนี้เลยก่อนแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ไปฟินกับพวกเราที่นู่น
เออ
อ่า
อืมอืมอืม เก้า
เก้า
เก้า ตุลาโอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะมี fan fest วันที่เก้าตุลานะครับถ้าเกิดใครสนใจเนาะไปไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มาดูพวกเราด้วยนะครับก็อยากอยากเจอทุกคนนะครับ
ครับผม เชิญชวนนะครับที่โยโกฮาม่านะครับที่ญี่ปุ่นครับผม
เออ
ก่อน
โอเค
ฮะ
ก่อนก่อนจะไปก่อนจะไปขอสักคนละหนึ่งคำสำหรับคอนเอ่อวันนี้ได้ไหมเอ่ย
โอเค
อ่ารีวิวรีวิว
อ่าขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด
ขอเด็ดๆอ่ะไป
หนึ่งคำ
คำถาม
หนึ่งคำ
อาสาม
สามค
สามคำ สามคำ
อันหนึ่งประโยคเด็ดๆเลยอะ
โอเค
เปลี่ยนเพิ่มขึ้นเรื่อย
สามคำกับ challenge ค่ะสามคำ
ำอ่ะ
หลุด blocking อย่างเงี้ย
ว่า โอ้โห
เอางี้อ่ะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุกเออ
ต้องจองนะ
อ่ะอะไรนะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้
ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุก
อีฉันมาเงาะฮะ เอาก็ฉีกไปฉีกไปเลย
อ่า
ฉีกไปเลยโอเค
แกก็ฉีกเกิน ครับ
ส่งนิดนึงค่ะว่าไปสนุกกัน
โอเค
งั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปสนุกกันดีกว่าครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok ครับ เอิร์ทมิกซ์ครับ เด้
เอาเย่เย่เย่